สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำประวัติของ Kai Rider จากเกม Stick War Legacy กันนะฮะ ก็เป็นไงไปดูกันเลยฮะ ซึ่งจริงๆผมก็อยากทำมานานแล้ววันนั้น เริ่มอย่างแรกก็คือหน้าตานะ สำหรับ kai rider เนี่ยสำหรับหน้าตาของ kai rider เนี่ยก็จะเป็นยักษ์ตาบอดนะที่มีฟันยื่นมานะฮะ ระดับเลือด ซึ่งเลือดของ kai rider เนี่ย เลือดของ kai rider จะอยู่ที่ 2,000 ในระดับปกติ 2,200 2,400 ในระดับยาก 1,200 ในโหมดยากสุดนี่ฮะ อย่างต่อมาฮะอาวุธ ของ kai rider จะเป็น ต้นไม้ขนาดใหญ่นะฮะ ก็อย่างว่านะยักษ์แต่ไม่ได้ใช้กระบองเหมือนยักษ์ทั่วไปเขาใช้เป็นต้นไม้โอเค อย่างต่อมาฮะ damage นะ สำหรับ damage ของ kai rider damage ของ kai rider ได้แบบปกติ 75 นะ ระดับยาก 97 นะและระดับยากสุด damage ยากสุดที่ 120 นะ ประวัติ สำหรับ kai rider เนี่ยนะเขาเป็น Dead Kai นะที่ขี่ยักษ์สีแดงนะที่มันตาบอดเนาะ ซึ่ง Dead Kai เนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยก็คือ การ เสกซอมบี้แต่รอบนี้จะเสกได้เยอะกว่านะ และอย่างคือจะไม่มีศพยักษ์มาถือนะน่าจะเป็นการแบบให้มันแบบเดินได้เร็วนะก็อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยฮะโดย kai rider จะโผล่มาในภารกิจสุดท้ายหรือภารกิจที่ 6 นะโบนัสสุดท้ายนี่ฮะ ซึ่งจะโผล่มาเป็น mini boss นะที่ในด่านนั้นนะจะโผล่ที่อยู่กับเราแวมไพร์ Soul Stealer เองฮะ การได้ kai rider ซึ่งการที่คุณจะได้ kai rider นั้นคุณต้องไปซื้อจากร้านค้าราคาก็อยู่ที่ 750 นี่ฮะ ซึ่งถือว่าราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะ ซึ่งจริงก็สามารถใช้ได้แต่มันคุมไม่ได้เหมือนในคลิปนะฮะเพราะว่านี่ผมใช้โปรนะมันก็เลยคุมได้เนาะแตกต่างจาก Stick War Saga สีที่แตกต่างของ kai rider ใน Stick War Saga คือสียักษ์นะจะเป็นสีดำนะ และคนควบคุมจะไม่ใช่เดดไคนะแต่คนควบคุมจะเป็นโมโรไคแทนนะ ซึ่งถือว่าก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ เพราะเดดไคใน Stick War Legacy มันตายไปแล้วไง แล้วก็น่าจะเป็นการแบบนึกถึงที่เอาตัวละครเก่ากลับมาเนาะ ทฤษฎี สำหรับทฤษฎีของ kai rider นะอาจจะเป็นยักษ์จากโนแมนก็ได้นะที่โดนโมโรไคควบคุมนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นยักษ์ที่ เดดไคเสกขึ้นมาเองเนาะ เพราะว่ามันถือต้นไม้มันปกติมันถือกระบองใช่ไหม ผมว่าก็ได้น้ำหนักไปทางข้อ2มากกว่านะเพราะข้อ2มันดูความเป็นไปได้มากกว่าเนาะ เพราะเดดไคมันเสกซอมบี้ได้มันก็ไม่แปลกที่มันจะเสกยักษ์ได้เหมือนกันเนาะ ทฤษฎีที่2ไม่แน่นะเจ้า kai rider อาจจะเป็นเพื่อนกับ Stone Giant ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันจะมีอยู่2ตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะ Stone Giant ก็เป็นซอมบี้เหมือนกันนะส่วนโมโรถึงเดดไคก็เป็นซอมบี้เหมือนกันนะที่เขามีขี่ยักษ์เหมือนกันเนาะ ไม่แน่ทั้งสองอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้เนาะของตัวนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนาะ แต่ผมก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีความเป็นไปได้เท่าไหร่เพราะว่า Stone Giant เสกไปจากร้านค้าได้ไงนะ เพราะจริงเจ้า kai rider ก็เสกจากร้านค้าได้เหมือนกันนะ แต่ของตัวนี้ก็มันก็ควบคุมไม่ได้เหมือนกันนะก็น่าจะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่เพื่อนกันเปล่านะ แอนิเมชันการโจมตี สำหรับแอนิเมชันการโจมตีของ kai rider ก็จะไม่เหมือนยักษ์นะเขาจะตีแบบฟาดลงพื้นนะ คือก็ไม่มีศพยักษ์ก็เลยโจมตีนะและอีกอย่างเขาจะไม่มีท่ากระทืบนะฮะ ก็เห็นแอนิเมชันในท่าในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งการโจมตีก็อย่างที่เห็นนะแตกต่างกันชัดเจนนะ ส่วนสูง สำหรับส่วนสูงของ kai rider ก็เท่ากับยักษ์นะแต่แค่เขายืนสองขาได้นะเอาจริงมันก็ไม่มีศพยักษ์นะก็ไม่ต้องแบบงุ้มตัวไปเยอะมาก เขาก็ได้ไม่ต้องแบบเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้ต้องก้มลงนะเขาเดินเหมือนคนปกตินะ การสู้กับ kai rider ซึ่งหากการสู้กับ kai rider เนี่ยก็จะใช้หลายวิธีอะไรก็ได้นะเช่นเอาซอฟต์วาร์ลุมอย่างที่เห็นในคลิปมันก็ใช้อาร์ชินอนเยอะๆนะ ในการลุมสกรรมเนี่ยฮะ มันก็ใช้สเปียร์ตันนะที่มีเยอะนะแล้วก็โจมตีใส่นะ หรือไม่ก็ใช้จอมเวทไปเลยนะเสกนี่มาเยอะๆแล้วก็โจมตีเนาะ หรือสุดท้ายก็คือใช้ยักษ์นะนี่ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็สามารถใช้กิฟฟอนได้ด้วยนะเพราะกิฟฟอนเรื่องมันเยอะเนาะก็เลยโจมตีได้ง่ายหน่อยเนาะเก่า สำหรับแบบเก่าเนี่ยของ kai rider ก็คือเขาเนี่ยนะ ถ้าโจมตีแล้วก็จะมีจิต stun ใช่ไหมครับแต่รอบนี้จะไม่มีแล้วนะเพราะปัจจุบันตอนนี้เขาได้เอาออกไปแล้วเนาะ ซึ่งก็ถือว่าก็ดีนะครับเพราะถ้าแบบมันโจมตี stun รัวๆเนี่ยคือแบบแย่เลยครับ เรื่องน่ารู้ สำหรับเรื่องน่ารู้ของ kai rider ก็คือ1นะฮะ ก็คือเป็นตัวละครตัวเดียวที่ ขี่มีคนขี่นะแต่ปัจจุบันใน Stick War Saga เนี่ยก็คือมีรีฟเทอร์นะรีฟไรเดอร์ที่ขี่รีฟเทอร์นะฮะ เป็นตัวละครที่2ที่มีการขี่เนาะ3เอาไปถึง2 2ผมพูดผิดขอโทษทีนะ2นะ kai rider เป็นตัวละครตัวเดียวที่ใช้ต้นไม้เป็นอาวุธนะ3นะ kai rider เป็นตัวละครที่เสกจากร้านค้าเพียงตัวเดียวนะที่เป็นสีแดงที่อยู่ฝ่ายเรานะ ที่เป็นสีแดงนี่ฮะ ซึ่งส่วนตัวผมว่าผมชอบสีดำมากกว่านะแต่ว่าสีแดงถือว่าไม่ได้แย่นะใช้ตัวนี้บ่อยสู้บ่อยเนาะ ก็ถือว่า ดีอยู่นะ 4 kai rider เป็นตัวละครนะที่สามารถเสกซอมบี้ได้เยอะกว่าเรดไคธรรมดาเนาะ ก็อย่างว่าเนาะมันเป็น mini boss ก็จะเสกได้เยอะหน่อยเนาะ5นะ kai rider เนี่ยเป็นตัวละครเนาะหัวหน้าซอมบี้เนาะ เป็น mini boss นะที่กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งใน Stick War Saga เนี่ยในช่วงแรกนี่ครับ แต่ผมก็เขาสังเกตว่ามันก็จริงนะว่ามันเป็นยักษ์ตัวเดียวกันเป๊ะเนาะ6นะ kai rider เนี่ยเป็นยักษ์นะ ที่ตัวเดียวนะที่นะตัวสูงกว่ายักษ์นะถึงก็ไม่หรอกนะมันพอกันนะแค่มันแบบมันยืนสองแค่แบบมันยืนได้เนาะ ก็จบแล้วสำหรับ kai rider ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพราะงั้น bye